มีภูมิคุ้มกันฝีดาลแล้วเรื่องนี้ไม่จริงสองแสนเหรียญหลังเสร็จงานแกคุณหายตัวไปดรคานคุณจะต้องแยก DNA ของฝีดาลกับ RNA ของคาโนในสูตรนั้น นลานำมารวมกันเพื euh ่อสร้างไวรัสกลายพันธุ oh, no. ์ผมมีเวลาอีกมากไามันอาจเกิดขึ <S <S ้นเมื่อไรก็ได้ฉันไม่อยากให้นายเห็นฉันในสภาพแบบนี้พีกิอย่าฆ่าตำรวจนะตำรวจพวกนั้นเป็นพวกมันหยุดกคนจะรู้ว่าร่างกายคนละพอเชื้อได้ดีที่สุด เราต่างก็ต้องการเงิน ทำให้มันยากว่านี้